ไปทดสอบ การกันน้ำครับเลยเอา กระดาษทิชชู่ มาดูกันนะครับ มันจะเปียกหรือเปล่า น้ำไม่เข้าทิชชู่ยังแห้งอยู่นะครับ อันที่สอง ก็ยังแห้งสนิท แห้งนะครับ โอเคผ่าน หน้าคนใหญ่เดี๋ยวจะทดสอบการ ลอยน้ำนะครับเราจะใส่ เวท 18 กิโลนะครับเพราะรุ่นนี้สามารถ ลอยน้ำได้รับน้ำหนักสูงสุด ของการลอยน้ำได้ 18.4 กิโลนะครับ นี้10 กิโล 10 กิโล ตัวนี้8 กิโล ผลมาแล้ว8 กิโลนะครับ ใส่เข้าไป การลอยน้ำ ลอยนะครับ18 กิโล ป้ายชื่อหลุดไปแล้ว ทีนึง8 กิโลลอย ไม่จม อีกทีนึงครับ18 กิโล หมดแรงแล้ว ลอยไหมลอย18 กิโลนะครับ ลอยได้ โอเคหยุดเลย เดี๋ยวแป๊บนึง สภาพข้างในก็ยังแห้งนะครับยังไม่มีน้ำเข้า กล่องก็ไม่มี รอยแตกร้าวอะไร เดี๋ยวให้ดูสภาพภายในกล่องอีกทีหนึ่ง ยังแข็งแรงดีเหมือนเดิมนะครับ ไม่มีรอยแตกร้าวอะไร เปื้อนนิดหน่อย โอเคครับหยุดเลย